นะ
ครับไอ้มันเจ็บอยู่ซีกเดียวนะ
อ่ะมาหันหลังมาเดี๋ยวจะอัดพลังให้มาด้วยกันป่ะ แฟนกันใช่ไหม
ครับ
เออมาเป็นอะไรพี่เป็นอะไร
ผมเป็นครับ
ตอนนั้นแฟนเสริมเหรอ
มันเสริมเลย
เอาเสริมก็ดีแล้วนี่เอารวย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 โชคดีเอาไปทำพิธีให้แฟนให้นะมาหันหลังมา พี่เป็นอะไรเอา
หูไม่ค่อยดี
เอาขออนุญาตลงไปเวียทานนะพี่นะพี่เป็นอะไรมา
เจ็บอยู่ซีกเนี่ยครับกิน อะไรก็จะเจ็บแสบครับ พูดไปลำบากครับ เป็นอยู่ซีกเดียวครับ
นี่ผีไตโหงกับพญานาคนะไปทำสักสองร้อยนะซื้อเทียนนะพี่ ซื้อเทียนเข้าวัดนะ เทียนขาวเทียนเหลืองก็ได้นะ ให้ครบสักสองร้อยอ่ะนะแล้วก็อุทิศ เอ่อพญานาคผีไตโหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนั่นแหละ มดดำด้วยนะอันเนี้ยเดี๋ยวไปรับที่ชุมแสงนะพี่เนาะไปเนาะ
ฮะ ห้องน้ำมีข้างในกับข้างนอกค่ะ ข้างนอกมีอีกที่หนึ่ง
เอาเดินดูเลยโล่งไหมพี่ คือผมเสกเป่าด้วยวิชาอาคมนะมันเป็นความเชื่อนะ นะฮะเป็นยังไงโล่งยัง
แฟนไม่มีชื่อ
โล่งครับแต่มันเจ็บปาก
แปดแปดแปด
อ่ะหันหลังหน่อยสัมภาษณ์หน่อย
สองคิว
มันโล่งยังไงพี่
มันโล่งอยู่นี่แต่
เออ
ที่เจ็บมันยังมันเจ็บอยู่
หลังหลังหายยัง
หลังเบาครับ
หลังเบาแล้วมาซ้ำที่หน้าหน่อยตรงไหนนะ
ซีกเนี่ยครับ
มา
นั่นไม่อยู่ ก็เลยพอออกโรงพยาบาลมาก็เลยปวดไงกระดูกกระเดี่ยวปวดหมด
อ่ะดูซิโล่งไหม ลองเดินดูซิพี่ เดินดูให้พลังมันเข้า เออ ให้พลังมันเข้า ดูหน้าเรา ว่าหน้ามันเริ่มโล่งหรือยัง
หน้า หน้าเจ็บแต่มันจี๊ดเลย
ฮะมันเป็นอะไรนะ
มันจี๊ดเจ็บแสบนะครับ
เป็นเป็นฝั่งขวาอย่างเดียว
ครับเจ็บลงมาเหมือนในละ ข้างในปากครับแต่ไม่มีแผลไม่มีอะไร
เออ มาดูให้มาดูอีกทีมา เป็นมากี่ปีแล้ว
สิบห้าปีแล้ว
เอาลองลองเอาหลวงพ่อปานกับหลวงปู่ดูวางตรงเอาหันหลังไปเลยนะพี่แต่หันไปที่ตะวันออกนู่น นะ วางตรงที่เราเจ็บขอบารมีท่าน เออวางตรงหน้าที่เราเจ็บ ขอบารมีท่านเนาะ อ่ะเอาออกดู เป็นยังไง
อืม
โล่งขึ้นไหม
อืม
เป็นยังไง
แซ่บๆอยู่ครับ
เราทำซ้ำอีกทำซ้ำอีก อธิษฐานให้ดีนะ เพิ่มเจบอกติดบนเพิ่มอีกสองร้อย ขอแก้บนเออเพิ่มอีกสองร้อยนะ เออ รีบไปทำบุญนะพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้สินแสเขาจดให้ วัดไหนก็ได้ใกล้บ้านเรา อ้าวเอามือออกพี่เป็นยังไงดูข้างหน้า เบาไหมอาการเบาลงไหม
เบา เบาครับ
ติดบนด้วยนะที่ผมดูอ่ะ
ครับ
ลืมแก้บนจดไว้ให้แล้ว
ครับ
ตอนนี้ศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วภาพรวมอะพี่
ก็อยู่ประมาณ
ทั้งตัวนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออที่รีบไปทำบุญนะ
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วเนาะมันติดบนที่เป็นอ่ะติดบน ติดบน ส่วนอื่นก็มีเจ้ากรรมอะไรจดไว้หมดแล้วพี่
ครับ
นั่นนะไปทำวัดไหนก็ได้นะ
ครับ
โชคดีนะ สู้นะ ร่ำรวยนะ หลังมาเที่ยวใหม่นะ